สวัสดีครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เรามาชมพุทรานะครับ ตอนนี้พุทราติดลูกอย่างแบบเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ลูกทั้งนั้นนะครับเนี่ย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสว่างนะครับ เพราะว่ามันฉายขึ้นฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ฉายต่ำๆมั่งนะครับ นะนี่ครับ ถ้าฉายต่ำๆมันก็จะชัดนะครับ ทำไมเราไม่ตัวสูงเนาะ <laughs> นะครับ ก็ ถ้าดกแบบนี้ก็ พอใจแล้วนะครับ อย่าดกมากครับเหนื่อย เนาะเอาแค่นี้พอ นะครับโถแค่นี้ก็พอแล้วครับ ขอให้ติดอย่างเดียวแล้ว นะครับ นี่ถ้าได้อย่างนี้ทุกต้นนี่ ยังไงยังไงปีนี้ไม่น่าจะ หนีปีที่แล้ว นะครับ ก็ สังเกตดูว่า ติดเป็นต้นๆนะครับ ปีนี้ไม่ติดทุกต้นนะครับนี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ นะสวย ดกแบบนี้ นะครับ ก็ ไม่เสียแรงที่เราทำปุ๋ยรดกันเองนะครับ ถือว่าใช้ได้ นะครับก็คลิปนี้พาชมพุทรา ติดลูกแล้ว ก็เอาใจช่วย ขอให้ รอดจากหนอนนะครับ เพราะถ้ารอดจากหนอน ยังไงก็ได้ตังค์ครับ แต่ถ้าไม่รอดจากหนอน ตังค์ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นะครับ ก็พอได้หอมปากหอมคอกันมั่งพอแบบเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ถ้ามัน ดูแล้วแบบมันติดดีๆนะครับ ไอ้ที่ทำแบบเหนื่อยๆมาก็ หายเหนื่อย นะครับ ติดแบบ แทบจะทุกเม็ดเลยนะครับ สังเกตดูว่า ทุกช่อนะครับเนี่ยครับ ติดทุกช่อ ยังมีช่อนี้ที่ไม่ติดช่อเดียวนะครับ เนี่ย เป็น ดำๆนี่ครับ ติดทุกช่อนะครับ ติดไล่ยาวไปนู่นเลยนะครับ โอ้ แค่นี้ก็ภูมิใจนะครับถ้าติดขนาดนี้ โอ้วันนี้มาอัปเดตกันก็ที่เริ่มมีลายแล้วครับเด็ดทิ้งเลยนะครับอย่างเงี้ย ถือว่าน่าจะเป็นเชื้อราครับ ฝนเยอะไปหน่อย พอดีปีนี้ฝนมาแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็ข้าวโพดก็ได้ดีนะครับ18 ไร่ก็ได้ไป21 ตันนะครับ ก็ เกินไร่ละตันก็ถือว่า ยิ้มได้ครับ นะครับส่วน ราคาก็ยังไม่ได้ช่วยเหมือนชาวนาที่ว่ามี ไอ้นู่นไอ้นี่มาช่วยก็ไม่เป็นไรราคานี้ก็ยังพอยิ้มได้อยู่นะครับพอดี ยิ้มในความทุกข์ของชาวบ้านเขานะครับ <laughs> มันจะยิ้มได้ไหมเนี่ย นะครับก็คือว่าที่อื่นเขาแล้ง แล้วเขาปลูกไม่ได้ ราคามันก็เลยขึ้นส่วนที่เราเนี่ยฝนมันดีเราก็เลยปลูกได้ก็ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับแต่ก็เสียใจกับท่านที่ปลูกไม่ได้ด้วยนะครับก็ อาจจะพลาดโอกาสสวยๆไป ตัวคลิปนี้เราก็มาถ่ายพุทราฮะดันเลยเป็นเรื่องข้าวโพดได้ก็ จบแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ